อ่าสวัสดีครับเป็นประเพณีอีกแล้ววันนี้
สวัสดีครับผม
นี่ครับผม
ยังไม่ได้ให้ดูหน้ายังไม่ได้สวัสดี
อ่าอ่าฮะ
เราจะจะลอง deck ดูว่า วันนี้เราจะเล่นอะไรยังไงแค่ไหนดีไหม
อืม
เอ่อเอ้ยครั้งที่แล้วใครแชมป์เนี่ย
เออแฟนเก่ามานะครับ คนรอๆครับครับ
อ๋อมีคนขอผ่าอะไรเทว่ะใช่อะไรเทป่ะ
ใช่ครับ
พี่ไม่อยากจะผ่าเลยเพราะว่า
แต่ไม่ ไม่อยากให้ผ่านเหมือนกัน
มันจัดแปลกๆอ่ะ
มันแปลกๆจัดแปลกๆอ่า
อืมมันจัดกวนตีนเล่นเนี่ยแต่พี่ไม่อยากผ่าเลย แต่ถ้าน้องเข้ามาก็อ่ะเดี๋ยวลองดู แต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องผ่าวันเนี้ยแต่ได้แชมป์ใหม่แล้วเอาแฟรงค์มาลองเล่นเอาอะไรมาเนี่ย
ครับผม อาจารย์พัฒน์หนึ่งนะครับเพราะเหลือเหลือแค่นิดเดียวครับที่เหลือไข่ไข่รับประทานมาแล้วครับ
เด็กเดียวนะแล้วก็
ครับ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
นี่
เพิ่งหัดเล่นครับเพิ่งหัดเล่น
เราได้ศึกมาแล้วครับ หลังจากบวชแล้วเราก็ไปดูคลิปบัดดี้เขาทุกคลิปบอกว่าผมสามารถครับพี่
เอ้ย อืม
มันรู้อะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอาเอาอะไรมาเล่น
เอาเคออสครับ
แต่คือตามภาษาเด็กใหม่นะครับ
อืมโอ้โห
ดูความหนาของมัน
ไอ้นี่ก็อยากใส่ไอ้นี่ก็อยากใส่
กี่ กี่ใบเนี่ย
กันเขานับเด็กกันครับใส่มาห้าสิบแปดใบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มากี่ใบ
ห้าสิบหกหรือห้าสิบแปดนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โห กลัว เยอะๆชอบแม่ทำเหมือนเด็กประถมเลยว่ะ
เดี๋ยวเขานับเด็กไงแต่เขานับเด็ก
ไอ้นี่ก็อยากใส่ไอ้นั่นก็อยากใส่
แล้วก็
นี่อยากใส่อันนี้ก็เก่ง
มีได้ข่าวมีดราม่าอะไรนะ ไอเพมาอีกต่อราคาอะไรเขาเนี่ย
อืม
ต่อราคาจนเขาบล็อกอย่างวะเนี่ย คือไอไอเพมันก็แค่ปห้านะมันก็เป็นเด็กกระโปรงกระโปรงธรรมดานะครับ
อยากได้ราคาถูกๆก็ไง
มันก็อยากได้ถูกๆนะก็
อืม
ไม่ต้องโกรธกันนะแล้วคนขายก็จะหัวร้อนไอเพมหัวร้อนเปล่าไม่รู้ไอเพมก็ไม่หัวร้อนหรอก
ให้เพมคนไปไปบิด
เออ
เพราะไอเคมันต่อขอต่อราคาคือ
ราคา
พี่ก็ขอขอโทษแทนไอเด็กปห้าน้องเพมมันด้วยนะ
อ่า
มันก็แค่อยากได้ของถูกนะ
อืม
ถึงมันจะเล่นการ์ดเก่งแต่ว่า EQ มันก็ยังเป็นเด็กอยู่อะครับ
อืม
มันยังเป็นเด็กป .5 เอง
มามา ชนะเริ่มก่อนนะตาเดียวก็ได้
อ่ะมาลองดู เคออสกับ
ไปเท
นายเทอามาเอาเดียว
ตาเดียวนะ โอ้ยเริ่มก่อนไปเลย
โอ้โหเริ่มก่อนด้วย
มือมือสี่นะ
สี่ไง
เออ
เอ้ยเขารู้เขารู้
มันมันไม่มันหนามันหนาหนาแปลกๆเย่
FC พี่อุ้มนะครับ
สวยอะนะ
อ๋อลืมบอกไปว่าข้างนี้คือพี่อุ้มนะครับนี่
ไม่ อืม
ไปบวชมาหนึ่งพรรษานะครับ ก่อนหน้านี้เขา
จะจะเดินทำเลยทีนี้
เขาเป็นแชมป์แวนเป็นระยะระยะนะครับ
เล่นก่อนนะ
เล่นนานเป็นอันดับหนึ่งของร้านเรานะครับ
ชาร์จ
อันดับสอง
อันดับสองเป็นพี่บอล
แอนดอร์ครับ
แล้วถ้าเอาสองคนนี้มาแข่งกัน
เอ้ยไม่ใช่เว้ยพี่บอยเป็นอันดับสี่
พี่เทน
จ่ายสองครับ
พี่บอลอันดับสี่พี่เจอันดับสาม
กวนทีน
นี่ขอ
อันดับสองมันเป็นกวนตีน
ก็เอาคนจีนมากับพี่อุ้มมาแข่งกัน
ไอ้เก่งอีกตัวไอ้เก่ง โอ้ยพวกนี้
ชอบบัตรครับลุ้นเลือดเลยครับ
ใครนานกว่ากันคุณตัดสินยากว่ะ
อืม
ต้องรูปถ่ายอย่างเดียวพวกนี้
เก่งไม่ได้เล่นช้า แต่เด็กที่มันเล่นมันช้าครับ
เออ
เออ ไอ้เก่งเล่นเล่นไม่ช้าหรอก
มันเล็กเด็กยื้อ
เออเด็กที่เล่นมันชอบยื้อ
ยื้อยุด
อันนี้เราคุยบัดดี้กันก่อน
ยื้อยุดฉุดกระชาก
ตำรวจกองใหญ่
นะ เข้าใจเข้าใจ
แตกแตกไปสองกองสลับกันเลยนะ เพราะว่ามันซื้อซองแบบแข็งเบอร์สามไปครับ
อ๋อ
สับไม่ดีนี่บอกเลยว่า เข้ามุมเลือดออกครับ
ซื้อที่ไหนมาครับเนี่ย
ซื้อที่ร้านพี่ดีแหละ
นี่
หล่อเท่หล่อเท่
ราคาเท่าไหร่ครับ
ใน Shopee เท่าไหร่จำได้ไหม
ได้พลังชีวิตครับ
ไม่ใช่
ได้เกต
หัวแข็งหัวแข็งเนี่ย
เตเตนะครับ
ได้จั่ว
โดนทีนี่เลือดออกนะครับ
เปิดดูสิ หัวน้ำเงินน่ะเปิดดูดิ
ตรงครับ
เกียร์ก็อดอิน
พี่จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่วะ
เกียร์ก็อดเรนโบว์
เมลโบ
เรนโบว์
โอ้โหโหโหอะไรเนี่ย
ไอ้วงเพิ่งซื้อเมื่อกี้นี่เอง
จ่ายหนึ่งครับ
อะไรเนี่ย
เอาเวทมนต์หนึ่งใบเข้าโซ่ครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยรู้จักว่ามันคืออะไรผม
เตียวเหล่าครับ
ผมขอขออ่านได้ไหม
ใช่
เฮ้ยใส่ไปทำไมวะ
ขออ่านกัน
มันเก่งนะครับ
เดี๋ยวเรายกยก
เก่งใช่ไหม
ยกยก
ยกมอน
เขาเขาใส่กันไหมถาม
ยกมอนหนึ่งตัวครับ
ก็เอาใส่ใส่บางคนก็ก็มี
จริงเขาใส่อยู่ใช่ไหม
นำเวทมนต์จากช่อง
ใส่บ้าง
drop เราหนึ่งไว้
แฟงก็อ่อนนะ
บางคนไม่ใส่ผมคิดว่าอาจจะอยู่ใน
เท่าไหร่พูดมาเลย
sideboard
ครับ อืมหาประสาทกันนะ
อ๋อ
เดี๋ยวหาประสาทกัน
พี่อุ้มซื้อไปสองหกเก้านะครับ เมื่อกี้นี้โอ้แข็งโป๊กเลยเนี่ยโอ้ยเจ็บว่ะนี่
อืม อืม เจ็บจริง
ไอ้แฟรงค์สับไม่ดีอะบอกเลย
ไล่ครับ จั่วสี่ครับ
อืม
เข้ามุม
ช็อตเกียร์ช็อต
มันล่อคู่ต่อสู้นะวันเนี้ยให้คู่ต่อสู้สับแล้วเจ็บมือ
สี่ครับ
ถ้าไม่ระวังเจ็บแต่เราระวังได้
มันว่า เอาน้องน้องน้อง มันว่าอะไรขึ้นมือนะ
โอ้โห เอาเปียกๆมาวางบนโต๊ะเดี๋ยวตบหัวพุ่งเลยครับ
เลือกมอนหนึ่งตัวขึ้นมือครับ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนครับ ไม่ได้เปลี่ยนครับ
อ่า อืม
โคเอามาจากบ้านครับ
มีสองใบครับ
ไม่ฟอย
มันเป็นกฎครับว่าเอาเครื่องดื่ม
จ่ายหนึ่งครับ
อืม
ห้ามเอาเครื่องดื่มวางบนโต๊ะนะครับ
จั่วสองครับ
มันเป็นมารยาท basic เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะพอง
ก็ฟอง
มีดีแค่เนี้ยเหรอพี่
เก็บเลือดหนึ่งครับ เปิดสามครับ
อืมให้เรียกทิศ
ทิศ ทิศเหนือทิศใต้
นี่ อย่าดูหมิ่นทิศนะเว้ย
อืม
เฮ้ย โชว์ด้วย ผมชอบ
เฮ้ย
ผมชอบเลยผมว่า
เฮ้ยรออะอย่างเท่เลย
อยากโชว์อยากโชว์
แม่ง
ขอโชว์หน่อย
เล่นทีแรกก็
เข้าใจ
เด็กยากเลยนะครับ
เข้าใจ เด็กหลับเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเช็คยังเนี่ยติดแบนแบลิสติกวะเนี่ย
อ่า
นี่
อ้าวลาดิสเดอะเคออส
เฮ้ย ตอนซ้อมแข่งไม่ต้องเช็ค เดี๋ยวใครเจอกันมานะเช็คเลย
ขอดูหน่อยครับ ขอดู ขอนับเด็กครับ
เปิดสามครับ
รอมันจั่วไปสักใบก็เช็คเลย เรียกจัดเช็ค
ลงลาดิสเดอะเคออสไปที่ช่องขวา
ขึ้นมือ
อย่านะ ถ้าโกงผมนี่
เรื่องแค่ในกล้าม
พฤติการนี้ไม่ต้องมานอนบ้านผมนะรู้ป่ะ
อันนี้ทิ้งหมดครับ
เฮ้ย เมื่อกี้ก็โชว์แล้วครับ
ใช่ไหมผมไม่เห็นครับไม่เห็นยังไงก็จะใช้ไม่ต้องกลัว
อ๋อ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 
ได้เกรดหนึ่งครับ ได้ไลน์หนึ่ง
แล้วไม่เอาเกรดมาดูเลยเหรอแล้วเกรดมึงอยู่ไหนเนี่ย
ได้สองจั่ว นี่เกรดอยู่นี่ครับ
นี่แล้วได้เกต
อ๋อเกรดเกรดอันเดียว
นี่ นะครับ เดี๋ยววันที่เดือนหน้านี่มีบัดดี้ออกใหม่ด้วยใช่ป่ะ
วันที่ 11 เดือน 11 นะครับ
อ่า
อืม
มีบัดดี้ชุดใหม่นะครับ เป็นภาคใหม่เลยภาค
เอชชินเอ็ด
อ่าจะเรียกว่าภาค S ภาคเอหรือภาคชินได้หมดนะครับ
อันพัชชิน
อืม
จะออกมา 3 ตัวนะครับ เป็น X เป็น S นะครับ S S แบบสิงคโปร์อะตัว S แบบซูเปอร์แมนอะ
อ่า
รูปเปิดไหม
S T D นะครับ 01 เป็นดากอน
อ่า อ่า
กาก้า
S กาก้าใช่ไหม
เออ
กาก้าครับ กาก้า
กาแกนทัวดากอ
กาก้า
อ่
น เอ
อ่า
า
อ
ลงครับตัวนี้ครับ
ต่อไปเป็น X เอ้ยหุยทุย S ขีดแล้วก็ TD
มังกรทรงกลมฟ้า
ศูนย์สองเป็น star
มังกรทรงกลมฟ้าแอสโตโลเจียนะครับ
ทรงกลมไหมทรงกลม
เออเป็นสตาร์ดราก้อนบอล
ต่อไปก็เป็น S
เออ
อันนี้
T D ศูนย์สามนะครับ
เอนเชนเวิล
ได้เกรดได้จั่วครับ
เป็น Enchant
อืม
มังกรภาคีแห่งสายสะพาน
ภาคีมัง อืม
โอ้ชื่อโอ้โหชื่อเท่นะชื่อเท่นะ
ภาคีมังกรสายสัมพันธ์
เท่ไหม
เออ
เดดีแชร์
มิกนี่เปิด pre-order นะฮะ
เปิดพีแล้วเปิดพีแล้วไปดูที่ช่องพี่ได้เลยเข้าไปที่ร้านพี่นะใต้คลิปเนี่ยพี่จะทิ้งร้านไว้
อืม
เข้าไปในร้านแล้วก็พิมพ์คำว่า S ที่เป็นตัว S Superman นะครับ S ขีด TD 0 1แค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันขึ้นให้ดู 3 ตัวเลยมาเลือกนะครับ
มันว่าไงขึ้นมือนะอีกทีด้วย
มันบอกว่าเคาน์เตอร์ครับ
อืม
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิผมขายของก่อน
อ่า
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นต่อต่อต่อ
เคาน์เตอร์ครับทิ้งมือหนึ่งครับเลือกมอนฝ่ายครับหนึ่งใบขึ้นมือครับ
อืม แค่เนี้ยนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เข้าไปที่ร้านพี่นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ร้านพี่ก็คือลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ในใน Shopee นะตอนตอนนี้ เดี๋ยวลาด้าต้องรอวันออกลาด้าทำ pre-order ไม่ได้ เสียงพี่แหบนะครับ เมื่อวานล่าบอสกันหกเกมติด
โหสุดยอดอะ
เกมที่เจ็ดพี่ไม่เอาแล้วดันมันเกมที่เจ็ดพี่ไม่ได้อัด
โหสุดยอดเลยพี่ผมนัด
โอ้โหเซ็งเลย
แบร็อกกี้
เบอร์บาร็อกคือ
อ่าเข้าไปในร้านพี่ก่อน ถ้าจะซื้อบัดดี้ภาคใหม่นะครับ เข้าไปในร้านเสร็จแล้วพิมพ์นะครับ ตัว S S นะครับ S ที่เป็นหน้าอกซูเปอร์แมนอ่ะ แล้วก็ขีดแบบลบอะครับ แล้วก็ตัว T Thailand แล้วก็ตัว D Dog แล้วใส่คำว่า 01 คือ S ขีด TD 01 แล้วก็ Enter หรือว่าสั่ง search ได้เลยครับ มันจะขึ้นมาทีเดียว 3 ตัวพี่เปิดช่องให้ทีเดียวมันขึ้นมาทีเดียวเป็นช่องเดียวกัน เข้าไปคลิกแล้วเลือกเลือกเอาได้เลยครับ
ก็คือทิ้งมือหนึ่งได้เลยฮะ
อ่า ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ
โอ้โห สุดยอด
ไอ้จริงเหรอ
เป็นเทคเคาน์เตอร์ครับ
ถูกป่ะเนี่ย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เฮ้ย ใช้ได้เนี่ย skill มอนนะ
เป็น skill มอน
ที่ไม่ได้มาสอบแต่ขอสามารถการโอ้โหโอ้โหเอาไปที่คอมัน
พีมใส่ตัวนั้นไม่กี่ใบเนี่ย
เนี่ย
อ่า
ไม่ใส่
เอาไม่ใส่เอาไหมไม่ใส่อ่ะ
เฮ้ย
แชมป์โลกเขาใส่ไหม
ไม่ไม่เห็น
แชมป์โลกเขาไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้
อันนี้ไม่ใช่แชมป์อ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
นี่เป็นแค่ไอทิศ
ใจเย็นสี่เวิลด์ไร่
เฮ้ย
บวกหนึ่งไลฟ์บวกหนึ่งเก
ไอ้ต้าแล้วมันเอาการ์ดมาจากไหนวะ
เอาปราสาทขึ้นมือติดปราสาท
อะไรนะครับ
มันเอาการ์ดมาจากไหนวะเนี่ย
เลย
มันไปบวชมาใช่เหรอ
เออ
มันออกมามันมีการ์ดเลยวะ
เทพครับเทพ
หนึ่งสองสามสี่
ให้ปลุกเสกมาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเวิลด์ตีสามทีแล้วก็ทำลายมอน
มันจะสามเนาะ
อืม จากทั้งนี้หนึ่งหน่วยบวกพลังห้าพัน
อันนี้ครบยัง
ครบ มีแค่ห้าก็ตีแล้วทำลายมอนจะตีได้สามที
โอเค
อืม มีไม่โอ้ไม่มีเดย์แล้วแหละ อือหือ
เอาไปโทษยัง
อ่ะครับเลยแล้วครับ
เธอจะตีแล้วใช่ไหม
จะตีแล้วครับ
อ่ะฮะตีเลย
อ่ะอ่ะอะไรเนี่ย
โอ้มีสับขาหลอกด้วยทิศ
ตี ตีนี่ทำลายเคออสบัต
skill เคไว้เคาน์เตอร์ครับ
เจ็บเลือดครับ เจ็บเลือด เจ็บเลือด
เก็บเลยครับ
เด้อตีไปแล้ว คิดอะไรอะ
เคออสเฮ้ย
เฮ้ย
ตา
ทำไมตัวหน้าตาแปลกๆมันเยอะจังวะ
ไม่รู้จักไม่รู้จักมาอีกแล้ว เขาไปบวชเรียนมาเว้ยนี่เขารู้นะเว้ย
บรรลุแล้ว
เขาไปบวชเรียนมานะ
เรายังไม่บรรลุ
ได้จั่วใบหนึ่งครับ จากดาบ
อ่าอ่า แล้วค่อยใช้นี่
ตีครับเลือดหนึ่งครับ
อ่าเลือกเลือกได้เลือกได้
ตัว อ่า อ่า ผมตีนี่ทำอะไรนี่
อ่าอ่าคิวบัสแตก
อ่า
แล้วเนี่ยโดนทำลายไหม
โดนโดนโดน
อืมยกเว้นมีเชียดก่อน
เคาน์เตอร์ครับจับยกขึ้น
เฮ้ย
อืม
อ๋อไม่ได้เนาะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่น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 ให้ให้เอาขึ้น
เอาขึ้น เอาขึ้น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 
ถอยหลังได้ชักว่าวได้เล่นเล่นเล่นไม่เป็นไร
เออจะเอาลงจะเอาเรื่อยไง
ตีไปนี้ทำลายไปนี้
ต้องต้องไปบวชเรียนเพิ่มนะ
อืม
ตายนะ
อืม
อ้าวหมดเกลี้ยงเลยเหรอ่ะ
อืม
อ่าใบนี้ครับตายครับได้เกรดได้จั่ว
อ่า อ่าโหของดีนี่อ่าตีลูกอีก ตีกลางทำลายไปนี้
ใบนี้นี่คือเขาเพ่งเล็งอยู่ใช่ไหมใช่ป่ะ ใช่ใบนี้ป่ะ
กี่คีย์เนี่ย
สองคีย์ครับ
โอเคครับได้ไปครับ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าหนึ่งคีย์กลาง
ไม่มีเพ่งเล็งแล้ว
เอาเหรอ
มันเพ่งเล็งไปหมดแล้ว
เลยรู้สึกญี่ปุ่น
พอเถอะสอง
เคออส
ญี่ปุ่นมันเคยโดนติ๊กมั้งใบเนี้ย
คีย์กลาง
ไม่เคย
เหลือใบเดียวที่ไหนสักที่เนี่ย
ไม่เคย
บัสเอ็กลิง
ไม่เคยโดน
โอ้ยการพลิกชะตานี่
หรือว่าโตเลยพวกมินิเนี่ย
มันมันจะ
หว่า
จำไม่ได้จำหน้าตา
มันจะเกินไปแล้ว
แฮนได้ไหม
ได้ข่าวว่าตอนที่ชนะไอ้เพมนี่
เออ
ได้ใบเนี้ย
เหมือนในการ์ตูนเลยจั่วได้แบบอนิเมะเลย
เออ ผ่านครับผม ไม่มีอะไรละ
จั่วครับ
turn สุดท้าย
ยังยังยัง
หมายถึงหมายถึงทิศอุ้มอะ turn สุดท้ายได้เล่น
อ๋อ
turn สุดท้าย
ดูมือเขาด้วย ทางเลือกเขาเยอะ
อันนี้ตีกี่ทีเนี่ย
สามที
แอน
แล้วตีทุกครั้งจะทำลายมอนหนึ่งใบ
โอ้ย
แล้วถ้ามีเจ็ด
เอ้ย มาดิครับน้อง
ใส่ไปกี่ใบ
เอ้ยไป
ใส่สี่ไม่ใช่
โอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จัดครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่สามอะ
เออ
มึงใส่ตอนนี้มึงเล่นได้นะ
ๆเออ
เออ แต่แข้ง
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวถ้าแข่งเนี่ยล่วงเลยนะครับ
ใบแดง
ไปแดงเลยจัด
Professional foul
ไอ้มือสั่นทิศมือสั่นไอ้ทิศมือสั่น
อย่าไปหยองอ่าโอ้ย
เพมขายเคออสไหมเพม
ใช่ครับ
เอาจริงปะเนี่ย
ใครครับ
จริงครับจริงครับ
เด็กที่ผ่าไปนะ
อ่า
อ้าว ขายเว้ย ขายเท่าไหร่
ไม่รู้
อะไรไม่รู้
ยังไม่รู้คิดก่อน
ยังไม่รู้แต่ขายใช่ไหมต่อซื้อต่อเขายิกยิกเลยไอ้เพม ตอนขายที่จะเอาแพงๆ นี่ครับน้องเพม
ทิ้งมือหนึ่งครับ
ชินโดเบต้า
ยกเลิกยัง ยกเลิกยัง
แต่สี่เหมือนกัน
เฮ้ยเกินไป
เพมทำเสียงใหญ่ๆเลยนะจะได้ลงคลิปเป็นจะได้มีคอมเมนต์ได้
สวัสดีครับพี่วง
เฮ้ย เกียร์ไออัปเกรด
นี่ท่าสับนี่ได้วิชามาจากไหนครับ
อืม ท่านได้แต่ใดมา
อ่า โชว์ด้วยนะครับแบบเมื่อกี้
ไปครับ
ต้องโชว์ครับ ต้องโชว์อยู่แล้ว
อืมต้องโชว์ ไม่โชว์ก็บ้าแล้วหยิบอะไรมา
อ่ะใช้เลย อัปเกรด
เย้โอ้ยพลิกโลกแวบอืม แล้วก็เสิร์ชการที่มีคำว่าเกียร์ก็จากเด็กใบ
เฮ้ย มันมีแฟกฟอยล์ด้วยเหรอ
เฮ้ย ของเขาดีนะ
อุ้ยแต่แต่แต่แฟกเคออสก็ไม่ฟอยอะ
อืม
เออฟอยล์ไหม
ไม่ฟอยครับฟอย
พอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
yes wisdom
กูนึกว่าฟอยล์เมื่อกี้นี้
yes wisdom เขาไปพากย์เสียงอะไรนะ โอ้ หอมจริง ๆ <laughs> มันคืออะไร
อันนี้ถูกกำไรได้ปะ
ได้แล้วตอนเนี้ยอยากทำลายเต็มที่ปะวะ
อ่ะคือกลับขึ้นมือ
โบ๊ทขึ้นมาทำไหมมาจับขึ้นมือ
โอ้โห
โอเคโอเคแค่นั้นแหละ
กันโดนบึ้มด้วยนี่มันจะเสร็จไปนะ
กันโดนนู่นนี่เก่งเกินเฮ้ยเป้าหมายชัดเจนนี่ ถามแบบนี้
โอเวอร์
เนี่ยครับฉายาอุ้มเล่นนานครับ
อืม โอ้ถ้าบัดดี้ถ้าเขาเขาชิงสามตาโอ้โห
โอ้โห
คิว
หึ
โอเวอร์
ใช่
โอ้คิว
คิวไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของไอ้เนี่ยเควัตพันเกิดมอนกับไอเทมอย่างละใบทำไมคนไอใส่ใบเดียวทำไมมันขึ้นดียัง ผมลาไว้ใบเดียวผมยังไม่ขึ้นเลย
มันใส่ไปตั้งห้าสิบแปดใบ ขึ้นได้ไงวะ
เด็กมันรีดเด็กเด็กเขาดูรีดเยอะกว่าผมอีกนะเนี่ย
ดาบเหนื่อยวะ
ไอ้ไอ้อุ้มมันซื้อซองน้ำเงินเนี่ย
รีด item
ในซองเนี่ยมีแค่ห้าสิบใบนะครับ
ไม่มีดาบหมดแล้ว
มาซื้อไปแพ็คหนึ่งเมื่อวานนี้ วันนี้มาพี่เอาอีกแพ็คนึงอ่ะ
เฮ้ย
เด็กผมห้าสิบแปดใบพี่
ผมยังหันมองฮะ
โอ้ โหใส่ไปทำไมเยอะแยะ
ไม่อีกสองใบใส่บัดดี้กับแฟกด้วย ซื้อสองร้อยเจ็ดสิบบาทเพื่อใส่บัดดี้กับแฟก
อ๋อ มันมีคนคุยในเพจพี่พอดีเลยอยาก
ครบยัง
อยากจัดแบบจัดแบบ
กี่โมง
เพมอะอยากจัดแบบเพมเพมขายเลยไหมล่ะ
ห้า
ห้า
อืม
เพราะว่าของพี่มีให้ไม่ครบ
แม่
กับทางลูกค้า แต่ซื้อกับเพมต้องทำใจนะครับ
อืม
เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยราคามันยิ่งใหญ่มากครับ
อภิสิทธิ์ผู้ปกครอง
มันชอบขายแพงไอ้เพมเนี่ย
อ่า
อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ ที่ร้านเราไม่เรียกอภิสิทธิ์ผู้ปกครอง
อืม โอ้
เขาดูเล่นเล่นลื่นเหมือนกันนะเขาเดินทีแรกนี่จะแบบ
เฮ้ยเขาเขาดูคลิปเรามาตลอดตอนบวชเนี่ย
ได้ครับ
เขาเก็บเขามือมือมือเนี่ยมือที่แบบเอออยากเล่น
เขาศึกษาไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่าต้องอ่าน
monster
โอเคโอเคโอเค
มันคือเอาแค่ monster
โหซิทคอมมาก อืมแล้วเอาขึ้นมือเออ
อะไร ได้สอง gauge ได้สอง
อืม
life
อืม
เห็นมอนสองตัวได้สองเกตเห็นมอนสามตัวได้สองไลฟ์
อืม
มีใครอยู่ในมั่ง
โอ้โหโคตรร้อนเลยฝนตกเลยวะเนี่ย
ตกแบบเหงื่อออกอ่ะ
วิวไปเปิดแอร์ด้วยวิวปะร้อนละ
ฝนตกเหงื่อออก
เดี๋ยวจะแข่งละ
นี่ทำไปเล่นไปอาจจะอาจจะเข้าชิงก็ได้นะ
เสียงวิ่งแห่หมดเลยเมื่อวานนี้โห เสียงดังเชียร์ล่าบอสกันมันมาก แวนการ์ดเดี๋ยวพี่อัพอาทิตย์หน้านะ
ผมอยากย้อนเวลาไปถ่ายคลิปมากเลยผมจะไปดู
พี่ พี่เล่นไปหกคลิป คลิปที่เจ็ดบอกกูไม่ไหวแล้วเฮ้ย ไม่อัดละไอ้ตาบอกพี่
แต่แบบ
ผมขอลาต่อเลยว่าอ้าวได้เล่นเลยแต่พี่ไม่อัดแล้วนะไปนั่งพักแล้ว
เย้
ยืนเกือบสองชั่วโมงโหแล้วเล่นคือสุดตีนมันมาก
ผมได้ final heal ด้วย
อ่างี้เขาก็รู้เลยว่าว่าหกตาบอสไม่ตาย
ดึง
เฮ้ยอาจจะตายก็ได้พี่หลอก
อืม หลอกหลอกกับหลอกนะแต่ซีพีก็ไม่ให้
รู้ได้ไงไม่ให้ ชนะก็ให้อยู่แล้ว พี่ไปดูพี่อัพเมื่อวานนะครับ คลิปของสัปดาห์ที่แล้วนู้นนะทำไมคนดูคลิปสุดท้ายเยอะกว่าวะ
เป็นไง ผมไง ผมรอไง
ไม่เขาจะดูว่าเขาจะดูว่าบอสตายเปล่า วันหลังให้ให้กดให้กดตีมันอยู่คลิปสุดท้ายดีกว่า ไอ้แฟรงค์มันอยากอยู่คลิปสุดท้าย
แป๊บนะคิดก่อน
อะไรอ่ะ บัดดี้เขาเล่นกันสิบนาทีผมพี่จะเล่นสักสามสิบนาทีหนึ่งตา
โคตรนานอะ โอ้โห อะไรเนี่ย
สามสิบนาทีหนึ่งตา
ปัญหาหนึ่งที่พี่ลืมไปก็คือ ไอ้อุ้มเนี่ย เล่นอะไรมันก็เล่นนานนะครับ
จัวยังแบบ <laughs> จัว เอ้ย จัวดีไหม
กว่าจะจั่วก็คิดก่อน พอคิดมาเอาจั่วไม่ได้อย่างที่คิดคิดใหม่อีกรอบหนึ่งมีงี้ด้วยเหรอ
โอ้ยแต่สนามเนี่ย อืมยอดเลย
What is this
มือ
มือสาม
สามใบ สามใบนั้นคืออะไร
กำลังจะใช้ ประกาศใช้ครับ รีบูทครับ โอเวอร์คิวรีบูท
เฮ้ยเกียวว่าคิวไปยังวะ
ใช้
เมื่อกี้
คิว
โอเวอร์คิวครับนี่
overkill อันนี้
แล้วก็คิว
รีบูท
reboot คนละ
รีบูท
อ๋อโอเคโอเคโอเครู้แล้ว
อย่างกัน อ่า
เมื่อวานมีเด็กถามมาพอดีว่า พี่ครับโอลิวิวทุย
คือ overkill เอาเรื่อง
โอเวอร์คิวกับโอเวอร์คิวรีบูทใช้
อืม
ได้ทั้งสองแบบแล้วบอกได้เลยครับ
อืม ดูเขารีบเนาะ
เทียเทคนะ
ครับครับครับอืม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 
เอา เทคนี่ก่อนเก็บสามก่อน
อืมวางตรงไหนมั้งเนี่ยวางวางให้เสร็จก่อนวางวางวางกันวางกัน
เอาเอาไหนก่อนวะ มึงวางมั่วที่ อะไรเนี่ยมึงวางสามอันเลยเหรอ ก็วางทีละอันดิ
วางวาง แล้วไอ้อันนี้คืออะไร
แป๊บดิ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดไง
เอาไปไหนก่อนไปไหนก่อน
เอาใบนี้ครับ
ใบเอาไล่ไปไหนก่อนใบนี้ใช่ไหม
อืม
นี่นี่สกิลนี้ก่อน
อ่า skill นี้
อ่า
ทำลาย
อืม
สกิลใบนี้ครับ
อืม แล้วตรงนี้มันอยู่ตัวตัวนี้อยู่ตรงไหน
เออ ตรงนี้อยู่
เดี๋ยว
เออ
ตรงไหนอะ
จะเชื่อดเดนไง
อ๋อ
จอร์ด
ก็
อ๋อโอเค
เดน
บอกก่อนว่ามันต้องเชื่อเดนก่อน
เออ
ใช่ครับจะ
เชื่อ
บอกก่อน
เชื่อดเดนครับ
เดนมันมันตายไปพร้อมเพื่อนๆมันนั่นแหละ
บอกก่อนเดี๋ยวเขางงเดี๋ยวเขางง
มันตายไปพร้อมเพื่อนๆอีกสองตัวไอ้นี่
อืม ก็คือแตะพื้นปุ๊บตายปั๊บ
เชือดเลย อย่ามายุ่ง แต่ว่าก็ได้
แล้วแล้วแมวอันนี้ออกด้วยเหรอ
อย่างน้อยก็ได้แต่
ไม่เอาครับใบนั้นเก่งอยู่แล้วเก็บเอาไว้ นี่ดีกว่า
สุดท้ายก็ต้องกลับไปเล่นแบบเก่านะ
มาดูกันสิแฟงจะตายหรือเปล่า
เอา speed หน่อยอุ้ม คิดช้าได้แต่ว่ามึงรวบการรวบอะไรเร็วเลย
หนึ่งเกตหนึ่งไลท์หนึ่งจัว
ได้เกตครับ
เพิ่ม speed เออเนี่ยเพิ่ม speed หน่อยพวกทำอยู่แล้วเนี่ย เล่นช้ามากเลย
มา มีรีอะไรก็งัดมา
สี่ครับ
อ่า
อยู่ไหมวะ
เสียงอะไรวะ ไอเพมในต้าวะ
ความเสียหายทั้งหมดจะลดลงหนึ่งจากการโจมตีอ่ะ การโจมตีนะ
ใช่จากการทำสิ
ลบไปเท่าไหร่
หนึ่ง
อืม
ลดหนึ่งจากจากสามเหลือสอง
จะสามหนึ่งสอง
อืม จากศูนย์เป็นจากศูนย์เป็นหนึ่ง
จ่ายห้าจ่ายห้าเกตได้ไหม อืมการโจมตี อ่ะ
มันยังไม่ตีอีกเหรอเนี่ย
เออเหลือสอง
กี่กี่คิ
เหลือสองคี
เอามือยัดเก็บ
ได้เกตครับ
รับก่อน
เอาเอามือไปแปะเกตครับไอ้นี่เอามือ
อันนี้สกิลอะไรก่อนก็ได้ไหมล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ skill ใบนี้
อ่าโอเคโอเคโอเค
เราไม่บอก
อ๋อนึกว่าอะไรก็ได้แล้วก็ใช้ไปก่อน
ดึงไหล
อืม
ตีครับ
รับแล้วรับแล้ว รอแรงๆแล้วค่อยแบบ รับแรงๆ
ประกาศด้วยทำอะไร
ตีครับลิงก์แท็กครับ
ลิงแอทแทก
ลิงก์แทงนะ
เป็นสามหน่วย
อ่า เป็นสามหน่วยครับ อ่าสกิลวันนี้
อืม
บวกไลท์
หนึ่งสองสาม
บวกร้ายด้วยนะครับ
มันหยิบแล้วมันก็วางแล้วเปลี่ยนตัว
เออ ไม่แน่ใจไงไม่แน่ใจ
หก
อะไรหก อยู่ดีพูดมาหก
อันนี้ไง
ตกใจ
หกหกคีหรือว่าเหลือเหลือเหลือหก
เออหกหกหก ลิงก์มาก็ผมก็โดนห้าอืม อันนี้ห้า รับทำไมอะไรเยอะขนาดเนี้ย อืม อืม
ทอดบัตสกิลครับ
อืม เจ็บร้ายหนึ่ง แล้วอะไรเนี่ย
ครับเพื่อนครับ
ครับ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 
จ่ายสอง gauge ครับ
โอเค
ถอด soul การ์ดในสนามหนึ่งใบครับ
แล้วมัน อืม
อันนี้ตีแล้ว
อืมอืม
ถอดโซการ์ดไหนอะ
ไม่มี
ไม่มีถอดยิง life หนึ่งครับ
ยิงยิงผม
ต้องถอดถึงได้ยิงไหมหรือว่าเลย
ไม่ต้องอ่านเลยเป็น skill แยกครับ
เอ้ยอันนี้เป็นกองทัพที่เดียวกันนะ
กองทัพเทพกลครับ
เออหน้าไม่คุ้นเลยไม่ค่อยเห็นใครเรียกไง
เนี่ยยามยามว่างตอนทำวัดเขาก็เอามาอ่านดูการ์ดเนี่ยแหละ
มาอ่านเนี่ย แล้วไปซื้อตอนไหนล่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อย่าไปยุ่งกับเขาศาสนาไม่ได้อย่าไปยุ่ง
อ่ะ
เอาแค่บทเรียนแล้วก็ว่าไป อย่าไปยุ่งกับภารกิจส่งเขา
เออห้า
สามอันที่สามครับ ถ้ามี soul อยู่
ก็เป็นหก
หก
อืม ตัวหน้าแปลกแล้ว
หก อันนี้ลดไปหนึ่งเหลือห้าลดไปสามเหลือสองปาบปาบ
double attack ครับ
โอ้โห
เท่าไหร่เนี่ย
ลิงก์ไปก็เป็น
กี่คิ
สี่หน่วย โอ้
เฮ้ย ไม่ใช่ศูนย์เหรอ เมื่อกี้เหลือสี่ไม่ใช่เหรอ
ก็ อันนี้สาม
มันลดหนึ่งครับ
อืมลดหนึ่ง
อืมลดหนึ่ง
อ๋อลดหนึ่งลดทุกครั้งเลยเหรอ
ลดทุกครั้งที่เป็นการโจมตี
มีอีกไหมอีกสักเครื่องไหมอุ้ม
ผ่านแล้วครับ ไม่มีแล้ว
เอาหมดแล้วเว้ย
อะไรพี่สี่
เดี๋ยวนะสะหาไม่
ตัว
อัน
หรอสาม
มามา
ที่สามมาสามมาสอง
สองอ่าตาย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 
อ่าอ่า
เอาตายเออ เอาดีดีจบแล้วจบแล้ว
โอ้
อ่ะ
ย
ไปไงอุ้มไม่ได้เล่นนาน
ขอดูมือหน่อย
ชนะอยู่แล้ว เดี๋ยวก็เชื่อนี่
มือ
จับมือมาได้เย็นไหม
ก็โดนนี่
หลังจำเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเย็นว่าแล้วไม่เล่นนานๆ เดี๋ยวเราไปดูแข่งจริงเลยเหรอ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
เชื่อ